เขาไม่ยอมเปย์ไม่ให้เงินใช้ เพราะคุณไม่รู้สามความลับนี้หรือเปล่าคะ ความลับแรกคือคุณไม่รู้จักใช้คำพูดขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณนี่คือสิ่งสำคัญนะ โดยเฉพาะการที่คุณมีแฟนต่างชาตินะคะ เราสังเกตเลยเนาะว่าฝรั่งต่างชาติเนี่ยเขาจะใช้คำว่า thank you นะคะ ขอบคุณบ่อยมากๆเลย เพราะอะไร มันแสดงถึงการรู้สึกว่าเฮ้ยฉันซาบซึ้งอะในสิ่งที่ได้รับนะคะ โดยในศาสตร์ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ การขอบคุณยิ่งขอบคุณก็ยิ่งได้รับ ยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณเพิ่มมากขึ้น เรารู้สึกซาบซึ้ง เรารู้สึกดีกับสิ่งไหนๆ สิ่งนั้นมันจะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วทุกครั้งที่เขาให้เราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตั๋วเครื่องบินเนาะที่ให้จ่ายให้ หรือแม้กระทั่งทริปเที่ยวที่พาเราไปเที่ยวต่างๆ เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขอบคุณมากเลยนะ กับทริปนี้กับที่เธอแบบดูแลฉันในตลอดแบบตลอดเวลา ไม่ใช่ว่ารู้สึกแบบเอ้ยจนชินเกินไปโค้ชเชมเคยโดน ex boyfriend นะคะพูดเนาะแฟนเก่าพูดว่าเธอรู้ไหมว่าที่ฉันทำให้เธอแบบต่างๆนานาเธอแบบซาบซึ้งบ้างไหมเนี่ย อ้าวเหรอ เออ ฉันก็รู้สึกว่าเราลืมคิดไปว่าแม้กระทั่งการที่เขาแบบมาเจอเราหรือแม้กระทั่งเลี้ยงข้าวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกแบบเอ้ยรู้สึกซาบซึ้งนะที่เธอแบบมาหาฉันหรือเธอเลี้ยงฉันอะไรประมาณเนี้ยเราต้องรู้จักใช้คำพูดแบบนี้ค่ะพอพูดปุ๊บคนเขาจะรู้สึกแบบเอ้ยผู้หญิงคนนี้น่าทนุถนอมผู้หญิงคนนี้มันน่าเอ็นดูมันน่าให้เงินน่ะเออเข้าใจไหม <laughs> นะคะเออมันต้องเป็นแบบนี้เราต้องมีจริตในการใช้คำพูดนะคะเพื่อที่จะทำให้อะไรล่ะ คือการเปย์ไม่เปย์มันไม่ใช่ point หลักที่สำคัญ แต่มันแสดงถึงความรู้สึกว่าคนคนนั้นดูแลเราได้นะคะ ข้อที่สองคือการแบ่งปัน อยากได้รับก็คือแบ่งปันให้ไปก่อนนะคะ ให้ในสิ่งที่แบบให้ในเรื่องของหนึ่งอ่าถ้าเราไม่มีเงินที่จะไปแบ่งปันเราให้อะไรคะโค้ชเอมหนึ่งให้กำลังใจนะคะ แบ่งปันกำลังใจกำลังใจในจากการคำพูดที่เราสามารถพูดให้เขารู้สึกดีได้ เวลาที่เขารู้สึกท้อแท้ไม่ค่อยมีกำลังใจหรือเหนื่อยหรือในในช่วงเวลาที่เขามีความสุขเราก็สามารถที่จะพูดให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันสุขและสนุกมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะนี่นี่คือการแบ่งปัน feeling แบ่งปันความรู้สึกที่ดีแบ่งปันแบบ happiness นะคะให้ทุกอย่างมันแบบมัน work อะเวลาที่คนเรารู้สึกดีแล้วอะคุณก็จะได้รับนะเข้าใจเนาะข้อที่สามคือไม่เคยพูดบอกเล่าถึงเหตุผลที่คุณต้องการอ่าโค้ชเคยพูดมาหลายบทแล้วเนาะว่าการอยากจะได้รับอะไร หรือแม้กระทั่งเราต้องการอะไร ไม่พูดไม่มีใครรู้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครนั่งนั่งตรัสรู้ได้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ดังนั้นคุณต้องบอกถึงสิ่งที่คุณต้องการ เวลาคุณบอกถึงสิ่งต้องการแล้วอ่ะ มันจะเหมือนเกิดพลังงานดึงดูดอ่ะ เออ ต่อให้คนนี้ไม่มีให้ แต่ว่ามันจะเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งถามถามต่อไปแล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้นน่ะ ซึ่งอันเนี้ยนะ โค้ชเชมเรียนในเรื่องของศาสตร์ เอ็น แอล พี นะคะ อาจารย์ก็สอนว่าไม่ว่าเราอยากจะได้อะไร เป้าหมายในชีวิตหรือสิ่งที่เราต้องการ ยูจะต้องประกาศออกไป ยูต้องพูดออกไป ต่อให้ยูจะพูดออกไปนะตอนนี้มันอาจจะไม่มี แต่มันจะมีทางของมันไปเองนะคะ ว่าสิ่งนั้นอะได้ โค้ชเชมจะยกตัวอย่างนะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญที่เอมแบบได้เจอมา อ่า ตอนนั้นเอมแบบเข้าห้องสอบนะคะ เข้าห้องสอบซึ่งสอบสภาการพยาบาลเนาะ ฉันลืมต่อใบประกอบ ดังนั้นอีฉันต้องได้สอบใหม่ค่ะ ซึ่งการไปสอบใหม่เนี่ยก็คือยากยากนะคะวิชากฎหมาย แต่ว่าเราก็ถามคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ เราอ่ะไม่ใช่เด็กมหาลัยที่เขาติวกันแล้วอ่ะว่ามันจะต้องทำยังไงยังไง เราก็จบมานานแล้วเกือบสิบปีแล้วเราก็ลืมมาลืมไปแล้วอ่ะอะไรประมาณเนี้ยบางอย่างเนาะคือเอมก็เข้าไปเอ่อทำฝึกทำข้อสอบอย่างเดียวไม่ได้อ่านหนังสือนะ ฝึกทำข้อสอบเพราะว่าเราก็พอมีประสบการณ์บ้างนะ แต่ว่ากฎหมายมันก็ห่างไกลจากการทำงานของเราเสียเหลือเกินนะคะ ทีนี้พอไปแล้วการแต่งกายก็ไม่ได้ถูกระเบียบรองเท้าไม่ได้ คือเอมสังเกตได้เลยว่าหนึ่งอาจารย์เดินมาเอ๊ะรองเท้าหนูใส่รองเท้าไหนอ๋อหนูมีรองเท้าอยู่แล้วค่ะ คนที่สองก็มาเอ๊ะรองเท้าหนูทำไมเป็นแบบนี้ หนูมีรองเท้าอยู่แล้วค่ะ คนที่สามมาเอ๊ะทำไมรองเท้าหนูเป็นแบบนี้ คือห่างกัน สองสาม ชั่วโมง เราเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ การที่มันถามถามบ่อยๆแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเอมเอมคือจับความรู้สึกเซนส์ตัวเองได้ว่ามันต้องมีปัญหาแหละ ไม่งั้นมันจะไม่มีคนแบบมาทักเรื่องเดิมๆสามรอบแบบนี้นะคะ ถึงเราจะเตรียมรองเท้ามาไว้ในกระเป๋าก็ตาม เอมก็เลยตัดสินใจถือรองเท้าไปให้คนคุมห้องสอบดูว่า เอ่อ รองเท้าแบบนี้ใส่เข้าไปได้ไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปนะ โค้ชเชมคิดแผนหนึ่งแผนสองให้กับตัวเองก่อนนะว่า ถ้าสมมุติว่ารองเท้านี้มันใส่เข้าไปไม่ได้ ระยะทางที่เราอยู่ณตรงนี้เราจะต้องเข้าไปมอหรือไปห้างเนี่ย เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ซึ่งเราไม่ทันแน่ๆ แผนสองทำยังไงเราจะไปยืมใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้จักใครเลยนะตอนนั้น เอมก็เข้าไปถามปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้ค่ะ ฮะ ฉันรู้เลยนะคะ เซนส์ของฉันมันดีมากเลยนะคะ มันก็คือคล้ายๆกับว่า คือตัวเราเป็นคนบอกเรานั่นแหละนะ ทีนี้เราตัดสินใจเพราะเราคิดแผนมาแล้ว เราตัดสินใจยืมเขาเลย ซึ่งใส่ไม่ได้หรอก มันไซส์คนละเท้าเอมแบบเล็กกว่าเขามาก แต่ฉันก็ใส่เพื่อที่จะได้เข้าห้องสอบนะคะ เห็นไหมว่าการบอกอะถ้าเรานั่งเฉยๆ เราไม่พูดหรือเราไม่บอก เราจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นนะ เราต้องตัดสินใจ แล้วก็คิด แล้วก็พูดนะคะ คิดแผนหนึ่งแผนสองไว้ว่าถ้าพูดไปแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ เราสามารถแบบฝึกในหัวเราได้ว่าเราจะทำยังไง อันนี้คือ มันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แล้วสุดท้ายเป็นยังไงโค้ชเอมก็สำเร็จค่ะ ได้เข้าห้องสอบสอบผ่านเรียบร้อยทุกอย่างโอเคค่ะ ก็คือเป็นประสบการณ์ experience for me นะคะ ก็จะเป็นแนวๆนี้นะคะ ดังนั้นเนาะถ้าใครอยากจะสำเร็จในเรื่องของความรักนะโค้ชเอมบอกเลยว่าต้องพูดคำว่าขอบคุณแบ่งปันนะในเรื่องเงินเรื่องการเปย์เหมือนกันค่ะ มันเป็นจะพลังงานเสริมให้กับตัวเอง แล้วก็บอกในสิ่งที่เราต้องการ อยากจะสื่อสารออกไป แล้วถ้าใครสนใจบูชาสีผึ้งที่จะเสริมในเรื่องการเงินการงานความรักให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถทักแอดไซน์ชะเอมได้เลยบอกว่าบูชาสีผึ้งนั่นเองค่ะ